อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรี
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธพี่ใจเย็นก่อนพี่
ไม่ต้องมาห้ามใช่ฉันฉันต้องคุยกับน้องให้รู้เรื่อง
ผมไม่ได้จะห้าม ผมจะบอกว่า เธออยู่สวนหลังบ้าน
อ๋อ พี่รู้ความจริงแล้วนะเชอ ผู้พี่ไม่คิดเลยนะว่าเชอจะทำตัวแย่ๆแบบนี้
นี่ ยังจะหลบหน้าอยู่อีก ทำไมเชอถึงกล้าไปซื้อข้อสอบมาฮะมันผิดรู้ไหม แล้วนี่ร้องทำไมเนี่ยฮะ รู้ว่าโดนจับได้ จะมาบีบน้ำตาขอโทษงั้นเหรอ ก็รู้ดิว่าผิด ทำไมเชอถึงได้ทำเรื่องโง่ๆแบบนี้
ใช่ค่ะเชอมันโง่เอง โง่ที่ไปซื้อข้อสอบมาเองเชอแค่อยากสอบติดนะคะ เชอไม่อยากทำให้พี่ๆผิดหวังเชอก็เลยตัดสินใจโง่ๆแบบนี้ค่ะ
แล้วหนูรู้ไหม ว่าถ้าเกิดครูจับได้จะโดนอะไรบ้าง หนูจะไม่มีสิทธิ์เรียนที่นี่ และจะไม่มีโรงเรียนไหนรับเด็กที่มีประวัติไม่ดีอย่างหนูเข้าเรียน เข้าใจไหมคะ
พี่เอิร์ธไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ ไม่มีใครจับได้หรอก
เฮ้ยนี่เชอ ยังมีหน้ามาพูดจาแบบนี้อีกเหรอฮะ
ที่เชอบอกว่าไม่มีใครจับได้ ก็เพราะว่าข้อสอบที่เชอซื้อมา มันไม่ใช่ข้อสอบจริงค่ะ เชอโดนครูพิเชษหลอกค่ะ
มันยังไงนะเชอ
ก็ ข้อสอบที่เชอทำวันนี้ กับข้อสอบที่ครูพิเชษให้มา มันไม่เหมือนกันเลยสักนิดค่ะ
เฮ้ย ทำไมอะ ทำไมมันไม่มีข้อไหน เหมือนกับที่เราเตรียมคำตอบมาเลยอะ ทำไงดีอะเนื้อหาพวกนี้เรายังไม่ได้อ่านมาด้วย เฮ้ย
เชอทั้งโกรธทั้งเสียใจ แล้วก็รู้สึกแย่กับตัวเองมากเลยอะค่ะ เชอพยายามที่จะทำข้อสอบต่อ แต่เชอไม่มีสมาธิทำเลย เพราะ เชอหยุดคิดเรื่องข้อสอบของครูพิเชษไม่ได้เลยอะค่ะ สุดท้ายเชอก็ทำข้อสอบไม่ทัน และเชอก็ไม่มีทางสอบติดโรงเรียนนี้แน่ๆอะค่ะ
เชอ พี่ว่า บทเรียนที่เชอได้วันนี้ มัน แพงกว่าห้าพันนะเชอ
ถึงเชอจะเจ็บใจแค่ไหน แต่มันก็ไม่มีเวลาแล้วอะค่ะ อีกไม่กี่วันเชอก็ต้องไปสอบโรงเรียนอื่น ตอนนี้เชอก็ต้องมานั่งอ่านหนังสือเพื่อจะไปสอบที่ใหม่ ต่อไปนี้นะคะเชอจะอ่านหนังสือเยอะๆทำแบบฝึกหัดข้อเก่าๆเยอะๆแล้วเชอเนี่ยจะต้องสอบให้ได้ค่ะ เชอจะไม่ใช้วิธีลัดโง่ๆแบบนั้นอีกแล้ว
ผมว่าเรื่องนี้ เราไม่ต้องสอนอะไรเชอแล้วแหละ ผมว่าเราปล่อยให้เชอ ได้อยู่กับความเจ็บปวด ได้เรียนรู้มันด้วยตัวของเชอเอง ผมว่ามันก็เป็นการเติบโตรูปแบบหนึ่งนะพี่
โธ่ สู้ๆนะคะน้องเชอ
ปีชงของชาวสุภาพบุรุษมีทั้งดวงดี
สร้อยหินอาจารย์เม้งถ้าไม่เอาถอยไปเลยนะเพราะว่าลูกค้ารอซื้ออีกเพียบเลย
ดวงกุด
ทำไมสภาพเป็นอย่างเงี้ยครับ
ไฟมันจะไหม้หัวน้าน่ะสิ
ฮะ เฮ้ย
พอลล่าเกิดอะไรขึ้นนะลูก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
และดวงถึงฆาต
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรี